อะไรพวกที่ดู ถูกว่า คนอีสานกินปลาร้าคนอีสานสกปรก
No.
มัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ เขาเรียกว่ามันเป็นวิถี คนเราต่อให้หิวแค่ไหนก็กินได้แค่อิ่ม
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยค่ะ
มาเด้อ ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆ
ว้าว
ครับ ตูด ผักชีลาว ถ้ากินแบบคนไทยอีสาน เขาจะมีคำที่บอกว่า อาหารทุกอย่าง เออหรือไม่จะเป็นส้มตำอาหารที่มันเป็นส้มตำแบบนี้ ถ้ามันไม่เผ็ดมันไม่อร่อยอะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติอาจจะกินเผ็ดไม่ได้นะ แต่ว่าก็เป็นบางคน บางคนเขาเรียนรู้เขาก็กินสามารถกินได้ อันนี้เป็นไก่ทอดเกลือนะ ไก่ทอดน้ำปลา เพราะว่าลุงเชฟ ไก่มันตัวเล็กลุงเชฟแค่ผ่าครึ่ง ลุงเชฟก็หมักกับเกลือกับน้ำปลาสองอย่าง แล้วก็เอาไปทอด นานๆได้กินทีหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นแบบ special เมนูเลยนะ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดน ไม่ได้หาไปซื้อกิน ยี่สิบสามสิบ หรือว่าสอยมะละกอข้างบ้านมาตำก็กินได้แทบจะทุกวันนะ แต่นี้มันอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ กว่าจะได้ส้มตำจานหนึ่ง อืม ต้องจ่ายเงินเยอะอะไรพวกที่ดูถูกว่าคนอีสานกินปลาร้า คนอีสานสกปรก มัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ เขาเรียกว่ามันเป็นวิถีชนบทบ้านเกิด มีการวิจัยหนึ่งนะแต่ผมผมไม่นี่หรอกแต่ว่าผมกำลังจะพูดให้ฟังว่า ในขณะเดียวกัน คนชนบทที่เรียกว่าคนอีสานหรือว่าคนต่างจังหวัด เมื่อเทียบกับ คนกรุง คนเมือง คนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของ อายุยืนนาน คนอีสานหรือว่าคนชนบท หรือคนต่างจังหวัด ค่อนข้างจะมีอายุที่ยืนนานกว่า คนในเมืองนะคนเมืองกรุงที่คุณบอกว่าคนอีสานสกปรกนะ หนึ่งละ ทำไมผมถึงบอกว่า เรื่องอาหารการกินนะ ใช่คุณเป็นคนเมือง เรื่องอาหารการกินนะเวลาคุณจะกินอะไรคุณก็ต้องไปซื้อถูกไหม อาจจะเป็น ไอ้ผักต่างๆหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ เป็นอะไรก็ต่างๆที่คุณจะต้องกินในแต่ละมื้อ ของคนเมืองกรุงนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ คุณจะซื้อใช่ไหมฮะ แล้วคุณซื้อมาจากตลาด ถามว่าตลาดเขาเอาผักจากไหนมาขาย ที่กรุงเทพมีพื้นที่ที่จะปลูก ผักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ จริงแล้วผักพวกนี้ก็จะมาจากชาวเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็ช่างเกษตรทางใต้เกษตรทางเหนือเกษตรทางอีสาน แต่เวลาคนเขาทำ เกษตรเพื่อธุรกิจเขาจะใช้ สารเคมีนะ คือก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาจะเป็นแบบอินทรีย์แต่ว่า ราคามันก็จะสูงหน่อย อาหารการกินที่คนเมืองกรุงกินเข้าไปทุกวันทุกวัน ล้วน แต่ ล้วน มาจากเขามี สารเคมีที่เขาใช้กับผักกับอะไรต่างๆเพื่อเร่งเพื่อให้ทันต่อการขาย เพื่อให้มีวางจำหน่ายในตลาด เกษตรกรส่วนเขาก็ ใช้สารเคมีในการ บำรุง นะ มันทำให้ สุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรง และการมีอายุยืนยาว ก็ค่อนข้างน้อยกว่าคนที่เฮลตี้นะ แต่ถามว่า ผมทำไมผมถึงบอกว่า คนอีสานคนชนบท มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกว่าแล้วก็อายุยืนนานกว่ายืนนาวยืนยาวกว่า ก็เพราะว่า ว่า เขาเป็นคนชนบท อาหารการกิน เขาเหมือนกับกรุงเทพแต่ บางที ผักเขาหาในป่าในไร่ในนาในสวนข้างรั้วบ้านเอามากิน หรือบางท่านมีพื้นที่มากก็ปลูกกันเอง ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อ รับประทานเป็นส่วนใหญ่เหมือน เหมือนคนเมืองกรุงนะครับ ซึ่ง สารพิษหรือสารปนเปื้อนที่จะเข้าไปในร่างกาย ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า คนเมืองกรุง คนเมืองหลวงเมืองแออัดเมืองที่ไม่มีพื้นที่ปลูกผักเยอะ เหมือน ต่างจังหวัดนะครับ มันทำให้เขามีอายุที่ยืนยาวกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงกว่า เคยมีข่าวนะฮะคนหนึ่ง ยายคนหนึ่ง อายุ ร้อยกว่า ร้อยเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจแต่มีข่าวจริง เพื่อนๆลองไปเสิร์ชหาดู ตาม YouTube หรือ ตาม Google ดูได้นะครับ ยายเขานักข่าวไปให้สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ยาย ยายกินอะไร คือยายเป็นคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกหรือว่าคนอีสานเนี่ยครับ ที่พวกท่านเหยียดบอกว่า เราสกปรก เรากินปลาร้าเรากินหมา นะ ยายให้สัมภาษณ์นักข่าว ยาย มีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนนานขนาดนี้ยังแข็งแรงอยู่เพราะว่ายายทานอะไรเข้าไป ยายทานผัก ยายทาน น้ำพริกอย่างเช่นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้า กินกับข้าว ผักต้มผักลวก ถามว่าคนกรุงเทพก็กินแบบเราได้ไหมได้ แต่ว่า ผัก ที่ซื้อมา เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่า ไม่มีสารเคมี มันจึงทำให้ ร่างกาย เสื่อมสภาพ ลง ปัจจุบัน น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่คน เกิดมาบนโลกนี้แล้วตาย ด้วยที่ อายุ ไม่ถึงร้อย เพื่อนเพื่อนว่าจริงไหมครับ ต่างกับคนสมัยก่อน ที่ เทคโนโลยียังไม่เยอะ สารเคมียังไม่เยอะ การเจริญหรือการพัฒนา การซื้อบริโภค เหมือนปัจจุบันยังไม่เยอะ ส่วนใหญ่ ปลูกเอง เก็บเองกินเอง โดยที่ไม่มีเทคโนโลยีเข้าไปช่วย ก็ปลูกแบบธรรมชาติภาษาอังกฤษคือ natural เนี่ย โดยธรรมชาติ ความเป็นอยู่ ก็ค่อนข้างไปในทางที่ธรรมชาติ คนสมัยก่อน เมื่อห้าสิบปีหกสิบปี อยู่แล้ว อายุแตะร้อยหรือร้อยอัพ ก่อนเสียชีวิต ก่อนตายจากโลกนี้ไป แต่เมื่อเรามอง ยุคที่เทคโนโลยียุคที่ ปลูกผักด้วยสารเคมีเยอะ คือน้อยมากที่อายุจะ ยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงถึงร้อยปี น้อย บางคนสี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ หกสิบก็ตายแล้วด้วยโรคต่างๆเพราะว่า เคมีต่างๆมันเข้าไปปนเปื้อนในร่างกาย ทำให้ อวัยวะบางส่วนหรือส่วนต่างๆมันร่อยหรอ มันไม่แข็งแรงมันไม่ อายุยืนยาว นี่ลุงแจ็คแค่พูดให้ฟัง ให้ฟังเป็นความรู้ก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อนๆ healthy อะไรแต่ไม่ได้มา มาว่าไอ้คนกรุงที่เขา ดูถูกคนอีสานครับแต่กำลังบอกว่าเออเนี่ยลุงเชนมากินส้มตำ ในแบบคนอีสาน ช้อนมีไม่มีส้อมมีไม่มี แต่ด้วยความที่เราถูกปลูกฝังมา ด้วยความที่เรา อยู่กับชนบทมา เราก็กินแบบนี้แล้วมันได้อรรถรส ในเรื่องของความอร่อย เรื่องของความแซ่บ แล้วกินเสร็จเราก็ไปล้าง ก่อนกินเราก็ล้างมือ ก็แค่นั้นเอง มันเยอะเกิน คนเรา ต่อให้หิวแค่ไหนก็กินได้แค่อิ่ม เพราะพุงมันรับได้แค่นั้นเนาะ นี่เป็นผักชีลาวนะ เกมกันไปด้วย ขนมจีนที่ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำซอสส้มตำ สดน้ำส้มตำ เผ็ดแต่อร่อย